ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เตือนภัยช่วงเทศกาลตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระวัง อั่งเปาทิพย์ มิจฉาชีพ ส่ง เอส เอ็ม เอส ชวนรับโชคแนบลิงก์แอปดูดเงินย้ำ มาตรการป้องกันภัยในวันจ่ายวันไหว้และวันเที่ยว พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเทศกาลตรุษจีนที่ประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากจะออกมาจับจ่ายซื้อของทำพิธีไหว้บรรพบุรุษและเฉลิมฉลองอย่างคึกคัก เพื่อให้เทศกาลตรุษจีนในปีนี้เป็นไปอย่างปลอดภัยตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ได้ยกระดับมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม รวมถึงดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตามนโยบายของพลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่กำชับให้ทุกพื้นที่ดำเนินมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้เตือนภัยและแนะนำประชาชนให้ระมัดระวังในช่วงตรุษจีนโดยแบ่งเป็นสามวันสำคัญนี้ วันจ่าย ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฝ้าระวังการซื้อของไหว้ผ่าน ช่องทางออนไลน์ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของผู้ขายก่อนโอนเงิน รวมถึงระมัดระวังการถูกล้วงกระเป๋าหรือวิ่งราวขณะจับจ่ายในตลาดและห้างสรรพสินค้า วันไหว้ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศร้าขณะจุดธูปเทียนหรือเผากระดาษเงินกระดาษทองขอให้ใช้พื้นที่ปลอดภัยและควรระวังอัคคีภัยจากการจุดประทัดหรือดอกไม้เพลิง วันเที่ยว ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศร้าผู้ที่เดินทางท่องเที่ยวหรือกลับภูมิลำเนาควรตรวจสอบระบบไฟฟ้าและแก๊สในบ้านก่อนออกเดินทางพร้อมขับขี่ด้วยความระมัดระวังเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ทั้งนี้ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ยังได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลพื้นที่สำคัญ เช่นแหล่งท่องเที่ยวย่านการค้าและจุดเสี่ยงภัยต่างๆเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ประชาชนตลอดช่วงเทศกาล ประชาชนสามารถแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายหรือขอความช่วยเหลือได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน ตำรวจสันกำแพงตั้งด่านเข้มยึดรถดัดแปลงสภาพจำนวน ห้า คัน สถานีตำรวจภูธรสันกำแพงเชียงใหม่ โดยการอำนวยการของพันตำรวจอกณัฐพลจันมโนผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธร สันกำแพงมอบหมายพันตำรวจโทเอกกองคำลือสารวัตรปราบปรามควบคุมการปฏิบัติให้ร้อยตำรวจเอกพงศักดิ์สุนันท์ร้อยเวรสองศูนย์ พร้อมด้วยสายตรวจรถยนต์ สองศูนย์หนึ่ง สายตรวจจักรยานยนต์ หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสอง นักเรียนนายสิบฝึกงานตำรวจตู้ยามสันกลาง พร้อมผู้ช่วยเหลือจำนวน สิบ นายออกตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามเรื่องร้องเรียนบริเวณตู้ยามสันกลางหมู่ที่ สาม ตำบลสันกลาง อำเภอสันกำแพงจังหวัด เชียงใหม่ ผลการปฏิบัติ ตรวจค้นรถยนต์จำนวน ยี่สิบสาม คัน ตรวจค้นรถจักรยานยนต์ ยี่สิบเจ็ด คัน ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ไว้ตรวจสอบจำนวน ห้า คัน สันกำแพงด่านเข้มสายตรวจสันกำแพงสถานีตำรวจภูธร สันกำแพง ตำรวจลงขอดให้ความรู้กับเด็กนักเรียนระดับชั้นประถมปีที่ ห้า โดยการอำนวยการของพันตำรวจเอกสุภชัยจันทราผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ พันตำรวจตรีชัยวัฒน์บรรเรียนกิจสารวัตรอำนวยการสภ.ลงขอดครูตำรวจแดรหัส หนึ่งสามสี่ศูนย์สาม เป็นวิทยากรเข้าสอนให้กับเด็กนักเรียนระดับชั้นประถมปีที่ ห้า ในบทเรียนที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ณ โรงเรียนบ้านหลวงตำบลลงขอดอำเภอ พร้าว ความรู้เพิ่มเติมเรื่องการป้องกันการถูกล่วงละเมิดทางเพศเด็ก และการป้องกันการเกิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี มีนักเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน เจ็ด คนนักเรียนให้ความสนใจ และคณะครูให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
สวัสดีพี่น้องนี่จองพระตำรวจลำปาง ไอ้พวกอยากได้เร็วอย่ารีบเชื่อผม อย่ารีบ ใจเย็นๆของดีมันต้องใจเย็นๆของรีบเนี่ย มันไม่ดี ผมแก้เยอะเกิน นะ ถ้าอยากให้ผมหยุดแก้เดี๋ยวก็ตามนั้นนะกุมภาได้สิ้นเดือนเอาวะกุมภาเอาวะนะเรียบร้อยใจเย็น ใจเย็นแก้ให้ดีเอาให้เนียบนี่แก้อีกแล้วแก้อยู่นั่นแหละ ใจเย็นดิ ฮะผมเซ็น เรื่องอะไรผมจะไปปล่อยใจเย็นเย็นหรือจะคืนเงิน <laughs> คืนมาเงินอ่ะคืนมา <laughs> ใจเย็นพี่น้องใจเย็นเออ